ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
ทุกเช้าตอนตอนไปอาบน้ำก็เราก็จะเปิดเพลงคลอไปด้วยใช่ไหมครับผมก็จะถ้าเป็นผมเป็นดีเจครับผมก็จะเปิดเพลงที่ ที่รู้ว่าผมชอบฟังเขาชอบฟัง แต่ถ้าเป็นก้อยเป็นดีเจครับเพลงแรกที่เขาจะเปิดใน playlist อาบน้ำ ของวันเริ่มต้นวันด้วย Happy Wife Happy Life ทุกวันเหมือนเพลงชาติ
ไม่ทุกวัน
เหมือน เหมือนเพลงชาติเหมือนเพลงชาติ
ไม่ทุกวัน
ฉลาดกอบสามีไง
สะกดจิต
Happy Wife Happy Life
สะกดจิตสามีไง
เพลงของ
ก็ถ้าเมีย happy อยู่ก็จะ happy
ก็จะดีไง
คือ
ถ้าเนื้อเพลงมันก็เหมือนแบบถ้าถ้าภรรยาเรามีความสุข
ใช่
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราก็จะมีความสุข
เหมือนกรอกกรอกหูเรา
จงทำให้ฉันมีความสุข
ผมรู้ว่ามันเป็นวิธีการของเขา
ไม่ใช่
แยบยล
แยบยลแยบยลผ่านทางดนตรีครับ
มันมันแค่เป็น moment นั้นที่อยากฟัง แล้วก็เออเราอาบน้ำเราอยากฟังเพลงแบบเออแบบบันเทิงบันเทิง
พี่ตูนทุกวันไงพี่ตูน
ทุกวันทุกวันจริงๆผมก็เลยใช้หลักคิดอันเนี้ยในการดำรงชีวิตคู่
เห็นไหม
Happy Wife Happy
ก็เลยตอนนี้ก็เลยราบรื่นทุกอย่าง
ก็คือถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขามีความสุขก็
เราก็มีความสุข
เราก็
ให้หนุ่มมารยาทอ่ะหนุ่ม
ทำไมมารยาทยังไงก็เปิดเขาพูดอยู่แล้วก็เปิดให้คุณผู้ชมฟัง
เมื่อกี้ก็
เป็นเป็น fucking hero กับกับพี่
พี่เป้วงไม้แล้วก็ป๊อกน้องป๊อก แฟนสามีมากกี้อะค่ะใช่ก็คือคนที่แต่งงานแล้วมารวมตัวกันร้องเพลงว่า Happy Wife Happy Life
นะครับ
บอกว่าไหนๆก็ไหนๆพี่ๆไม่ได้ไปงานแต่งงานใช่ไหมคะเลยอยากมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้พี่ๆทุกคนค่ะ
ก้อยพูดเหมือน
ไม่ไม่เอางี้เอางี้อ่ะเอาใหม่ก้อยเหมือนก้อยก้อยไหนๆวันนี้พี่ๆมาเยี่ยมบ้านก้อย
สองคนนี้พูดให้สองคนนี้ไป
ค่ะ
แหมสารแหน่
ก้อยก็เลยมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจากก้อยและพี่ตูนนะคะคือมันเป็นเซตถ้วยชา
เซตถ้วยชา
ใช่ค่ะแล้วมันก็มี
สัญลักษณ์
ชอบอันนี้ผมไม่ชอบ
เนี่ยแล้วก็เนี่ยค่ะ
เขียนว่าอะไร
ชา
ก้อยกับตูนครับ
ใช่
เป็นสัญลักษณ์งานแต่ง
แต่ว่าเราทำมาแบบจำกัดมากๆแล้วเราก็เลยใช่ค่ะ
ไม่แต่ว่าแล้วทำไมก้อยใจดีคนที่ไม่ไปงานแต่งก้อยยังให้เขาอีกเหรอ
หนุ่มหนุ่มไปเหรอหนุ่มไปเหรอ
ส่งตัวแทนมีไปไหมล่ะส่งกันไปบ้างไหมล่ะมีไหมล่ะ ฮะ
นี่ไงนี่ไงเราเราก็ได้มาเจอกันวันนี้เราได้มาเจอกันวันนี้
ใช่จากก้อย
แค่นี้ก็รู้สึกผิดจะแย่ขอบคุณน้องมากขอบคุณคุณตูนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
ครับผมครับผมครับ
ค่ะ
แล้ว
มีอีกอันนึงนะครับ
มึงไม่ได้หยิบมาให้กูด้วย
ก็
แหมที่อยากได้ของคนอื่นจะออกหน้าออกตา
หลังต้องหยิบมาส่งให้
ให้
แหมมึงค้างทิ้งไว้คนที่กูจะอ้ามมือรับเลย
อุ้ยทำไมของใหญ่มากเลยเนอะของชำร่วยอ่ะ
อันนี้
อันนี้จะเป็นของตอนเช้าที่เป็น
ของพิเศษที่เขาให้ อันนี้เขาใจมากคนที่ไม่ไปงานก็ยังให้ เข้าใจป่ะ
เขาเรามาเยี่ยมบ้าน
ใช่มาเยี่ยมบ้านเนี่ยเป็นของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับไป
ก็ยังเอาเนอะ
ไม่ไม่ได้เอาถ้วยชาอย่างเดียวนะ จะขอครัวซอง
ครัวซองได้เลยเดี๋ยวเตรียมไว้ให้เราคนละเซตเดี๋ยวคิ้วกลับบ้าน
พี่ถามนิดนึงถ้าเกิดว่าคนอยากทานทำยังไงเนี่ยพูดตั้งเยอะเลยต้องสั่งอะไรยังไง
add ไลน์ค่ะ at blong bkk ค่ะ
บลอง
สะกด
เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอหน่อยได้ไหม
B L A N C แล้วก็ บี เค เค
ร้าน The Green Hub บี เค เค ขอติดต่อครัวซองมาด้วยนะ
ได้ โอ้ ยินดีมากค่ะ
สะกดยังไง
เอ่อ The Green Hub The Green Hub เลยฮะ ง่ายๆ บี เค เค ตรงถนนปฏิพัฒน์ฮะ รีบๆไปนะคะร้านจะปิดแล้ว
เดี๋ยวเอาครัวซองไปลง
ขอบคุณมากติดต่อนะคะ
ได้ ได้ค่ะ
นะครับก็
อุ๊ย รอดละ
ขอบคุณขอบคุณคุณตูนด้วยนะครับขอให้ตูนหายเร็วๆนะหายเร็วๆนะครับเป็นกำลังใจให้
จริงๆพี่ตูนเหมาะกับใส่เสื้อผ้ากันเปื้อนแบบนี้น่ารักเนาะ
มันจะทำอะไรไม่เป็นนะครับใส่ไปงั้นแหละ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดูข้างบน
ได้ค่ะ
อยากเห็นชุดแต่งงานอ่าไม่ได้ไปนี่จะได้เห็นนะ
ฉันดูข่าวทีวีก็มี
เขามีหลายชุด
ฉันชื่นชม
ไม่ได้เห็นถึงหกหรอก เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะ
เดี๋ยวเชิญค่ะ
มีห้องหลานมีห้องหลาน
ใช่เออไม่ใช่ห้องหลานห้องพระ
ห้องพระ
ห้องพระแต่ว่าพอดีช่วงก่อนหน้านี้ก็คือครอบครัวพี่ชายคนกลางอะก็จะมีหลานไงก็มีหลานสามคนก็จะมีของเล่นเด็กมีอะไรอย่าง
ก็จะเต็มนี้เลย
เงี้ยค่ะ ใช่
ที่ชอบลงไอจีใช่ไหม
ใช่ตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนลานเหมือนเหมือนเหมือนที่เล่นของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มาบ้านนี้กี่ครั้งกี่ครั้งก็แบบว่าเฮ้ยถ้าสมมติใครมีบ้านยุคแปดสิบ เก้าสิบเนี่ยให้พี่ชายหนู renovate ที่ออกมาสวยมาก
ได้เลยได้เลยค่ะ ตอนนี้พี่ชายก็ก็ทำ
ตอนนั้นนะตอนมาก็ยังไม่แต่งงาน
ใช่
อยากรู้ว่าแต่งงานแล้วเนี่ยห้องนอนมีอะไรเปลี่ยนไปไหมมีของพี่ตูนเข้ามาบ้างหรือเปล่า
จริงๆแล้ว พอแต่งงานแล้วก้อยก็ move ไปอยู่บ้านพี่ตูน ห้องนี้ก็เลย
ไม่ได้ใช้
ใช่ค่ะ
เห็นชุดแต่งงานอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เอาชุดแต่งงานมาเก็บ
เออชุดแต่งงาน
ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้นอนไงก็คือจะมาอาจจะมานอนแค่แบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยบางทีมามาเยี่ยมคุณ
นี่กี่ชุดเนี่ย
แม่ เอ่อตรงนี้น่าจะประมาณห้าชุดได้
จริงๆมีห้าชุด
มีห้าชุดมีห้าชุดในวันแต่งมีห้าชุด แต่ว่าจะมีอีกหนึ่งวันเป็นวันที่พระราชทานน้ำสังจากสมเด็จพระสังฆราชก็อีกชุดหนึ่ง
ขอแกะดูสักชุดได้ไหม
ได้ค่ะ
ไหนๆเราก็ไม่ได้เห็นในวันนั้น
อ่ะ นี่เป็นชุดของพี่หมูอาสวะ
ใช่ใช่ใช่ขอโทษอันนี้
เขาบอกว่าแบบก้อยอ่ะยืนถ่ายรูปกี่ชั่วโมง
ก้อยมันหนักมากนะ
หนักมากพี่หนักมาก
พี่ถือให้
ก็ยืนถ่ายรูปประมาณสามชั่วโมง
พี่ถือให้
สามชั่วโมงโดยส้นสูง
มนส้นสูงห้านิ้วพี่โอ
สวย
ตะคริวกินเลยอ่ะ
วิ่งไม่เคยตะคริวกิน
วิ่งไม่เคยตะคริวกิน
สวยไหม
แต่ว่า
ยืนแล้วแบบมันเกรงไงพี่
หนุ่มทำไมไปยุ่งวุ่นวายกับชุดแต่งงานเขาทำไมเธอ
ไม่ใส่
สวยพี่หนุ่มสวย
ภาพ
อยากใส่ไง
ก็เลิกจากนี้ชุดแต่งงานแล้วมันเก็บเอาไว้ทำอะไรได้อะ
ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำ
อ๋อเหรอโอ้
ใช่
เก็บ
เก็บเนาะแล้วเราคง
ดูหน้าฉัน
ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เอามาใส่อีกไหมอันนี้เมสมิวเซียมพี่ใหม่ค่ะ
โอ้โห
นี่ชอบชุดนี้สวย
ชุดนี้
ชุดนี้ชุดแต่งไม่ใช่เหรอที่เราไป
ใช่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 
หนักมากเลยอ่ะ
หนักมาก
อุ้ยอันนั้นเปิดด้วยนะอันเนี้ย
คนที่มาขอถ่ายรูป
น่าจะเป็นคนที่มาขอถ่ายรูป
ไอ้ก้อยขอถ่ายรูปมาได้ปึ้ง
เพราะคนเยอะมากวันนั้นน่ะ
นี่สุดท้ายเดี๋ยวจะเอาไปเก็บไว้ไหน
เอออยากจะรู้จะเก็บไว้ไหน
ก็เนี่ยก็ต้องเก็บไว้ที่บ้าน
เก็บไว้ที่นี่
ใช่ค่ะ
แต่ว่างานแต่งก้อยกับพี่ตูนอ่ะคนเยอะมากเพราะว่าคนอาจจะรักก้อยกับรักพี่ตูนเยอะเพราะว่าช่วยเหลือสังคมเยอะไงนี่ขนาดตอนนี้เนี่ยคือไม่ได้มีโครงการวิ่งก้อยก็ยังทำโครงการชื่อว่าหนึ่งอิ่มถูกไหม
จริงๆเป็นโครงการของดรจิวที่ก้อยได้มีโอกาสไปเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ได้ทำบุญเกี่ยวกับอาหารกลางวันให้กับน้องๆใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วก้อยเองก็ใช้อยู่ด้วยถูกไหม
โอ้ใช้ตลอดเลยคือจริงๆตั้งแต่ก่อนแต่งงานจนช่วงแต่งงานนี่คือเป็นช่วงที่แบบเราต้องแบบโหมกระหน่ำในการบำรุงผิวอย่างหนักใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่แบบทุกคนเห็นนะเนาะก้อยก็จะชอบแบบทำกิจกรรมกลางแจ้งเอยวิ่งตากดงตากแดดอะไรเอยเนี่ยจริงๆดรจิวเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยที่เหมือนฟื้นฟูผิวอะจากพวกแบบรอยดวงรอยแดงฝ้าเฟอร์อะไรต่างๆเวลาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้แบบผิวแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แนะนำคนไปเยอะมากใช่
เพราะว่าซาร่าเองก็ใช้เหมือนกัน
เห็นไหมล่ะ
พกมาด้วย
นี่นางพกมาเองเลยอ่ะ
ใช่เพราะหนูเพิ่งไปไป
ทะเล
หินมาไปทะเล
ชอบออกแดดไงเราอ่ะ
ไหนดูนี่เดี๋ยวดูขอดูเซรั่มเห็นไหมล่ะ
มันบางๆอ่ะพี่หนุ่มมันทาแล้วมันก็ซึมเร็ว
ซึมไหม
ซึม
ไม่ใช่ซึมแบบนั้น
ซึมเข้าผิว
ซึมผิวเข้าผิว
ก็คือมันซึมง่ายแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทาก่อนที่จะทาครีมกันแดดมันยิ่งทำให้ครีมกันแดดติดติดทนนานเพราะเวลาเราเล่นเซิร์ฟเนี่ยแน่นอนมันต้องโดนแบบน้ำซัดกระจายอยู่แล้วแล้วทีนี้พอหลังจากโดนแดดปุ๊บน่าจะลอกน่าจะเริ่มแดงต้องรีบทาตัวนี้ช่วยไม่งั้นหนูลอกหนูกลับมาทำงานไม่ได้แน่
แต่สิ่งที่ก็ชอบคือทาแล้วมันไม่เหนอะหนะแล้วมันให้ความชุ่มชื้นวันนี้ก็ใช้ก่อนแต่งหน้าก็คือทาเลยแล้วก็แล้วก็ลงเครื่องสำอางมันก็จะแบบ ติด
ติดทน
แน่น
จะติดแบบเนียนๆทำให้ผิวเราดีขึ้นจริง
คือจริง ๆ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเนาะแล้วยิ่งแบบผู้ชายที่แบบไม่ชอบทำอะไรเยอะแยะกับตัวเองเหมือนแบบว่าจะต้องมาทาครีมหลาย step
ปึ้งเดียวจบ
ใช่ปึ้งเดียวจบเลย รู้สึกว่าใช้ดีมากค่ะ อย่างเวลาไปวิ่งไปออกแดดไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ตลอดที่สำคัญคือใช้ง่าย ใช้แค่สองเวลาเช้ากับเย็น แล้วก็ปั๊มแบบปั๊มเดียวอ่ะมันก็ได้ทั่วหน้าเลยค่ะ ของเขาดีจริงๆ ไม่งั้นเขาไม่อยู่มานานถึง เจ็ด ปีนะพี่
และที่สำคัญตอนนี้มันพกง่ายมากหนูพกไปไหนตลอดเลยแบบใส่กระเป๋าเล็ก ๆ ไปออกแดดก่อนออกแดดปุ๊บทาหลังออกแดดปุ๊บทาอะไร
ใช่
ขวดมันเล็กด้วยตอนนี้
พกง่ายสะดวกซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะก็แนะนำเลยค่ะสำหรับใครที่แบบกำลังมองหาตัวช่วยดีๆที่ช่วยบำรุงผิวหน้านะคะ แล้วก็ได้ทั้งผิวสวยแล้วก็อิ่มบุญด้วยนะคะ ในโครงการหนึ่งอิ่มด้วยกันค่ะ Search นะคะ Google หรือว่า Facebook นะคะดรจิวพิมพ์คำว่าดรจิว D R จุด J I L L ดรจิวนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ at ดรจิวนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ code ด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองใช้จริงๆ เพราะว่าดีจริง ๆ ค่ะ อันนี้ confirm
อืมอืม
อ่ะหมดเวลาแล้ว
ขอบคุณซาร่า
ขอบคุณซาร่า
ขอบคุณซาร่านะ
ขอบคุณเลยใช่ไหมขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมาก
จบเร็วจัง
ดีใจมากที่ได้เจอน้อง ยังไงก็ตามนะซาร่าพี่ฝากไว้หนึ่งคำ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
อันนี้ก็อวยสาตลอดเลยเนี่ยอวยสา
ให้กำลังใจน้อง
พี่คลั่งก็เป็น
คลั่งรักมาก
อีกคู่ที่แบบทำให้เรามีกำลังใจ
ในความรักใช่ไหม
ในทุกๆชีวิตย่างก้าว
ขอบคุณก้อยเลย ขอบคุณก้อย
บ้านขอบคุณน้องก้อยครับ
กลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่นะฮะบ่ายสองโมงสิบห้าดูช่องสามกดเลขสามสิบสามไปกันก่อนเนาะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ